สวัสดีครับ สืบจากพระวันนี้นะครับ เดี๋ยว คลิปเนี้ย นะครับ มีพระต่างวัดเนี่ยเอามาให้ ทุกท่านเนี่ย ได้ศึกษาแล้วก็แยกแยะ ระหว่างพระต่างวัดหรือว่าพระ วัดระฆัง บางขุนพรหมมีลักษณะอย่างไรนะครับ คร่าวๆนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เป๊ะเหมือนกับตัวอย่างนี้ ทุกองค์นะครับ อาจจะมีบิดเบี้ยวบิดผิวไปนิดๆหน่อยๆนะครับ เป็นลักษณะของการให้ดูเป็นไกด์ไลน์คร่าวๆนะ แล้วก็ในระหว่างนี้ก็จะสอดแทรกเกี่ยวกับ การสังเกตนะครับในยุค 5G นี้ด้วยนะเกี่ยวกับวงการพระนะครับ เนี่ยทุกท่านมองไปเลยครับ พระ ทั้ง8แบบ8วัดเนี่ยที่ผม นำมาให้เป็นตัวอย่างเนี่ย องค์นี้ก็เป็นลักษณะ พระของวัดระฆังนะครับ ลักษณะของพิมพ์ก็จะ มีความสวยงามนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ พิมพ์ทรงแล้วก็ลักษณะการตัด นะครับ มีความสวยงาม องค์ที่สวยกว่านี้ก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะแต่ เดี๋ยวจะให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เอาพระที่ออกมาจากกรุก็ได้นะของวัดระฆังนะ เดี๋ยวผมให้ดูจะมีความสวยมากนะครับสวยจริงๆนะพระสมเด็จวัดระฆังอ่ะ แล้วผมก็ให้ดูมาทุกคลิปเลยนะ ลักษณะของพระสมเด็จวัดระฆังมีความแตกต่างกันไปนะครับ แต่ว่ากรรมวิธีจะต้องเหมือนกันนะครับ การกดการบิดการเบี้ยวการถูกจับ การโดนนิ้วมือการอาจจะมี บูดเบี้ยวไปบ้าง เราก็ต้องดูรายละเอียดองค์รวมทั้งหมดนะครับ ก็ ในระหว่างนี้ก็จะสอดแทรกเกี่ยวกับความรู้ไปด้วยนะ เกี่ยวกับวงการพระเครื่องในสมัยนี้นะครับ เนี่ยดูพิจารณาองค์รวมไหมครับ เดี๋ยวให้ดู สมเด็จบางขุนพรหมองค์ต่อไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ พระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับมันจะออกเอียงๆนะเพราะว่ามันเป็นการก๊อปปี้ของวัดก๊อปปี้บล็อกวัดระฆังเข้าไปนะครับ ถ้าเกิดการเอียงเล็กน้อย ผมว่ามันเกิดจากความตั้งใจของผู้สร้างด้วยนะครับ มันเป็นศิลปะนะครับมันเหมือนกับ เป็นการให้เกียรติเจ้าของพิมพ์นะครับเขาจะไม่ทำให้มันเหมือนมากกันนะ แต่ว่าระฆังนี่จะเป๊ะเลยนะครับ องศา ความ balance นะครับ ความสวยงามได้หมดเลยเป๊ะหมดเลยดีกว่าไม่มีทิฏฐิเลยแต่ว่าบางขุนพรหมเอียงๆอย่างเงี้ยผมว่ามันน่าจะเป็นลักษณะของการที่เขาตั้งใจ เพื่อที่จะบิดเลี่ยง ของเดิมไปนะครับ เป็นการให้เกียรติเจ้าของพิมพ์นะ มันก็เลยจะรู้สึกเรามองดีๆจะรู้สึกเหมือนเอียงเหมือนมันเบี้ยวนะครับ เนี่ยเป็นลักษณะของบางขุนพรหม นะครับ แล้วก็หลวงปู่ลำพูไล่ๆตามหลังมานี่ก็ท่านก็จะทำตามของเดิมที่ออกมาจากกรุนะครับหลวงปู่ลำพูสังเกตดีๆก็จะเบี้ยวนะครับเพราะว่าเขาก๊อปของเดิมไปที่ออกมาจากกรุนะครับ เพื่อไม่ให้ประวัติศาสตร์นะมันถูกเปลี่ยนแปลงนะครับเขาก็จะสร้างกันตามเดิมรักษา เขาเรียกว่าการรักษา ศิลปะเดิมไว้อะนะครับเพื่อไม่ให้ชนรุ่นหลังเนี่ยหลง นะครับแต่บางคนเนี่ยฉวยโอกาสตรงเนี้ย ยัดกันไปวัดระฆังจนคนหลงไปหมด นะครับ เนี่ยพอมันมีในเรื่องของเงินทองเข้ามาเนี่ยมันทำให้ประวัติศาสตร์ถูกเปลี่ยนแปลงไป นะครับเราก็ต้องพยายามเรียนรู้นะครับเรียนรู้นะคำว่าจักรพรรดิ คุณต้องตีโจทย์ข้อนี้ให้แตกเลยคำว่าจักรพรรดิน่ะคือเขาไม่มีทิฏฐิจริงๆนะครับ แต่ลักษณะบางขุนพรหมเนี่ยเขายังเบี้ยวเห็นไหมครับมันยังเบี้ยวนิดนึงมันยังมีทิฏฐิอยู่นะครับ อันนี้เป็นคร่าวๆนะครับบางขุนพรหมนะ องค์ที่สวยๆของเขาก็มีนะครับองค์ที่สวยๆนะ แต่เราก็นำมาได้เท่าที่เรานำมาได้นะครับ เป็นคร่าวๆนะ เดี๋ยวจะได้แยกแยะได้นะครับ ต่อไปองค์ที่สามนี่เป็นเกศชัยโย นะครับ เกศชัยโย ลักษณะก็จะแตกต่างกันไปนะครับในเรื่องของพิมพ์ ทรง แล้วก็เนื้อหารายละเอียดองค์พระนะครับก็จะมีความแตกต่างไปนะครับ ลักษณะของเกศชโยเป็นลักษณะของการก๊อป ก๊อปก๊อปไปเรื่อยๆนะครับ จนพิมพ์มันบางขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ จะมีการแต่งเพิ่มด้วยนะครับ เป็นการก๊อปนะครับเพราะว่า สาเหตุที่ก๊อปเนี่ยเพราะว่า ถ้าเป็นวัดที่ไม่ใช่วัดหลวงเนี่ยส่วนมากจะขาดแคลนในเรื่องของช่าง นะครับ ช่างแกะสลักกันนะแล้วก็เหตุผลที่สองที่ต้องก๊อปพิมพ์ของวัดระฆังไปเนี่ยเพราะว่า ต้นแบบของสมเด็จท่านเนี่ย ถูกพิจารณาแล้วว่าสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ ทั้งในเรื่องของศิลปะ นะครับแล้วความถูกต้อง นะฮะ เขาพิจารณาแล้วเห็นว่า พิมพ์ของสมเด็จวัดระฆังที่สมเด็จท่านเป็นผู้ให้ช่างหลวงแกะเนี่ย มีความสมบูรณ์แล้วก็เหมาะ แก่การทำ เกี่ยวกับวัตถุมงคลหรือว่าการ สร้างวัตถุมงคลเพื่อถวายเป็นพุทธบูชานะครับเขาก็เลย ยึด พิมพ์ของวัดระฆังนี้เป็นหลักนะครับก็เลยมีการก๊อปก๊อปก๊อปกันไปเรื่อยๆนะครับ จนพิมพ์ตื้นตื้นตื้นลงไปเรื่อยๆเนี่ย ประมาณนี้นะครับต่อไปเป็นวัด ดักขนนนะครับดักขนน องค์ที่สี่นี้เป็น ผมจะไล่ตาม รูปตัวอย่าง ข้างต้นเลยนะครับ องค์ที่สี่นี่เป็นวัดดักขนนนะครับก็จะมีความคล้ายคลึงกับ พิมพ์ของสมเด็จวัดระฆังเลยนะครับแต่ว่า ความสวยงาม เนื้อหาในองค์พระนะครับก็จะขาดในเรื่องของมวลสารพิเศษ นะครับ มวลสารพิเศษของสมเด็จท่านมีอะไรบ้างนะครับผมทำไว้ให้ดูหลายคลิปมากๆเลย และหลายท่านยังไม่เคยติดตามแล้วก็ไม่เคยเข้ามาดูคลิปผมนะบางคนเพิ่งเข้ามานะครับก็ถามนั่นถามนี่นะบางคนก็ ตำหนิตินะครับว่าทำไมไม่เอา มาให้ดูบ้างผมทำไว้ให้หลายคลิปแล้วนะครับยังไงก็รบกวนเข้าไปดูแล้วถ้าสนใจนะครับถ้าไม่สนใจก็ผ่านเลยนะครับผ่านได้เลย นะครับ แล้วก็มีลักษณะ ขนาดมีขนาดเล็กนะครับ วัดดักขนนมีขนาดเล็กนะครับแต่ถ้าเป็นสมเด็จวัดระฆังที่สมเด็จท่านสร้างเนี่ย ไซส์ใหญ่เลยนะครับผมบอกเลยว่าใหญ่ใหญ่สูงสง่างามเลยนะครับ พระที่ออกมาจากกรุเนี่ย เท่าที่ผมเจอเนี่ยมันมีทั้งหมด 3ขนาด มี3ขนาดมีใหญ่เลยนะครับใหญ่เนี่ยคือทรงคล้ายๆทรงอู่ทองร่วมสมัยนะ ใหญ่สูงใหญ่เลยครับ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่จนเวอร์วังนะ ตามที่ผมทำคลิปให้ดูนั่นแหละ ลองย้อนกลับไปดูนะครับ เนี่ย ดักขนนนี่ก็มีความ คล้ายคลึงนะครับคล้ายคลึงแต่ว่าความสวยงาม มวลสาร นะครับมันก็จะต่างกัน ผมเคยให้ดูแล้วนะว่าพระสมเด็จวัดระฆังที่ออกมาจากกู่เนี่ยมีความสวยงามขนาดไหนนะครับ สวยแล้วต้องเก่าด้วยนะครับไม่ใช่สวยแล้วใหม่นะสวยแล้วต้องเก่าด้วยนะครับ เพราะพระที่ออกมาจากกู่เนี่ยเขาแตกหมดเลยครับเนื้อแตกหมดเลย แตกล้านหมดเลยนะครับ ถ้าองค์ไหนยังไม่แตกงั้นเราก็เดาไม่ยากเลยว่าอ้าว ไม่ทันท่านนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย พอเรารู้แล้วว่า จุดสังเกตนะครับ พอเราเจอพระที่ทรงเหมือนสมเด็จวัดระฆังเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องดูก็คือความเก่านะครับดูก่อนเลยครับความเก่าได้ไหมถ้าความเก่าไม่ได้แสดงว่าเป็นพระสร้างมาทีหลัง นะครับเราก็ต้องมาไล่ดูเอาว่าวัดไหนล้อพิมพ์นะครับก็ต้องไล่ไป ผมนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะรู้เลยตั้งแต่แรกนะผมก็ต้องมานั่งไล่เอานะครับ ใช้เวลา แรมเดือนแรมปีนะฝ่าเราจะไล่ได้แต่ละองค์แต่ละองค์ องค์นี้วัดไหนองค์นี้วัดไหนองค์นี้วัดไหน นะครับเพราะว่าเขาล้อพิมพ์กันหลายวัดมากนะ ครับสิ่งพวกนี้ต้องค่อยๆเรียนรู้นะครับค่อยๆเรียนรู้ อย่าง แต่ว่าดักขนนเนี่ยเขาก็ไม่ใช่ว่า จะมีพิมพ์นี้อย่างเดียวเขามีพิมพ์อื่นด้วยนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกนั่นแหละว่าจะเหมือนแค่ไหน ไม่ใช่ปัญหานะครับดูที่ความเก่า แล้วก็ดูที่กรรมวิธีนะครับเนื้อหามันจะแตกต่างกับวัดระฆังเขา โอเคนะครับ เดี๋ยวไปองค์ต่อไปเลย ไปเป็นวัดปราสาทนะครับ ลักษณะพิมพ์ทรงนะ มันก็จะมีความคล้ายคลึงนะครับคล้ายคลึงนะไม่ใช่ว่าเหมือนนะครับคล้ายคลึงนะ เพราะว่า ถ้าเรา ยอมรับ ความจริงข้อนี้ได้เราก็จะค่อยๆศึกษา ไปต่อได้นะครับ องค์ไหนไม่ของวัดไหน แต่หลายท่านไม่ค่อยจะยอมรับนะครับว่า มันมีวัด ต่างๆเนี่ยที่นำพิมพ์วัดระฆังเนี่ยไปสร้างเนี่ยมันมีเยอะนะครับ เรายอมรับข้อนี้ได้อะเราก็ แยกแยะออกได้ ครับเนี่ยบางคนนี้อาจจะยัดเป็นวัดระฆังเลยนะวัดปราสาทเนี่ยเพราะว่าเขาก็มีความคล้ายคลึงนะครับ แต่ถ้าเราเรียนรู้ลึกๆจริงๆแล้วเราตั้งใจจริงๆเราจะรู้ว่ามันต่างกัน แล้วก็ มีสร้างตามๆมาเรื่อยๆนะครับ อย่างที่บอกนั่นแหละจุดหลักๆเลยคือเราต้อง ดูที่ความเก่าก่อนเลยถ้าความเก่าไม่ได้ก็คือให้เรารู้ไว้เลยว่า สร้าง ตามหลังมาเป็นการล้อพิมพ์ที่จะต้องมาหาดูว่าวัดไหน นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ทุกท่านเจอพระแตกลานเมื่อไหร่เนี่ย ให้เราโฟกัสไปเลยนะครับ โฟกัสไปเลยนั่นคือพระถึงยุคนะครับแล้วก็มาดูว่า เป็นพระย้อนยุค แต่งลายให้แตกหรือเปล่าก็ต้องมาดูจุดนี้นะครับ ซึ่งรายละเอียดการพิจารณาพระแตกลานแตกลายนะผมก็ทำคลิปบอกไปหมดแล้วนะครับลองเข้าไปดูกันนะ เดี๋ยวให้ดู วัดต่อไปเลยนะครับ อันนี้เป็นวัดคุณวัดสเตอร์นะครับขอไปวัดสเตอร์ เห็นไหม แต่ละวัดแต่ละวัดก็จะมีเอกลักษณ์ของเขานะครับ ของเขาเราจำทรงให้ได้นะครับ จำทรงให้ได้ นะครับ ให้เราคิดไว้เสมอเลยว่า มันมีหลายวัดมากนะครับที่ล้อพิมพ์วัดระฆังไปอะนะ เราอย่าไปยัดเป็นวัดระฆังอย่างเดียวไม่ได้นะครับ สมัยก่อนนี้ก็ยัด เรียกว่าพระยัดวัดน่ะ เพราะว่ามันไม่มีการสื่อสารลำบากนะครับมันไม่มีใครมานั่งบอกนั่งอธิบายแล้วก็ยัดเป็นวัดระฆังกันไปหมด คนก็เลยสับสนกันสมัยก่อนเนี่ยแต่พอมาสมัยเนี้ยมันจะยัดวัดจนมันลำบากแล้วเพราะว่าการสื่อสารมันง่าย การศึกษามันก็เข้าถึงง่ายนะครับ แต่ถ้าคุณยังฝืนดื้อไปยัดวัดเนี่ยคนที่เสียก็คือคุณ นะครับ ว่าเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาเนี่ยเขาก็ศึกษาหาความรู้กัน ถ้าคุณยังดื้อแพ่งไปยัดวัด เขาก็ไม่ได้โง่กันแล้วนะครับ สู้เรายอมรับ สู้เรายอมรับตรงๆดีกว่านะครับวัดไหนวัดไหนแล้วเราก็พยายามหา ซึ่งเป็นวัดระฆังจริงๆนะครับจะมีความสวยงามมากนะครับวัดระฆังสวยมากจริงๆนะแล้วก็เก่าด้วยนะครับ แล้วก็มวลสารเนี่ยคือแบบ ครบเครื่องเลยนะครับพิเศษสุดๆเลย เดี๋ยวต่อไปเป็นวัดขุนอินนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของวัดขุนอินเนี่ยก็มีความคล้ายคลึงนะครับแต่ทรงมันก็จะไม่เหมือนดูดีๆครับเราสังเกตพยายามจำพิมพ์ให้แม่นจำทรงให้แม่น เราก็จะรู้นะครับ เอาไว้เป็น guideline ครับเอาไว้เป็น guideline ได้อย่างน้อยก็ป้องกันตัวเองนะครับ ถ้าเราไม่ได้คิด อกุศลนะ ไม่ได้คิดจะปลอมแปลงหรือว่าไม่ได้คิดจะยัดวัดน่ะ เราก็เก็บไว้เป็นตัวอย่างได้เวลาใครที่จะมาหลอกเราหรือว่าจะมายัด วัดระฆังให้เราเราก็สามารถดูเป็น guideline ได้นะครับ นึกอะไรไม่ออกก็ นึกถึงคำว่า จักรพรรดิไว้เลยนะครับ สวยเก่า ครบเครื่อง นะครับ แล้วที่สำคัญเลยขาดไม่ได้เลยคือแตกร้านหมดเลยนะครับ พระที่ทันท่านเนี่ยคือแตกร้านหมดเลย150 กว่าปีเนี่ยคือแตกร้านหมดเลยครับ แตกน้อยแตกมากก็ตามวาระไปนะครับถ้าวาระ แรกเนี่ยก็จะแตกเยอะหน่อยนะครับคล้ายๆเหมือนกับว่าส่วนผสมน้ำมันประสานเนี่ยมัน มีลักษณะที่ ไม่ได้เหมือนกันนะครับ คล้ายคลึงกันแต่ไม่เหมือนกันนะก็เลยทำให้แตกเยอะหน่อยนะครับ พระยุคแรกแตกเยอะเลย คล้ายเหมือนกับว่าน้ำมันประสานเนี่ยมันเสื่อม สภาพเร็วกว่านะครับ เลยทำให้มันแตกร้าน โอเคนะครับแล้วก็ผม อันนี้ก็เป็นของหลวงปู่นาคนะครับวัดพิมพ์สุดท้ายเนี่ยเป็นของหลวงปู่นาค นะครับของวัดระฆังนะครับก็จะให้แยก ทุกท่านจะได้แยกออกนะครับหลวงปู่นาคหลวงปู่หิน นะครับเจ้าคุณเที่ยงนะครับมีลักษณะอย่างไรนะครับที่สร้างตามหลังมาสร้างตามหลังสมเด็จมานะครับเราก็ต้องเข้าไปศึกษานะครับ อันนี้เป็นลักษณะของหลวงปู่นาคนะครับเห็นไหม ปู่นาคท่านก็จะสร้าง เห็นไหมครับ ความสวยงามมันก็จะเลียนแบบสมเด็จพระระฆังมาเลยเห็นไหมครับเป๊ะเลย ทรงเป๊ะเลย สวยงามนะครับ แต่ว่าลักษณะของ พระพุทธรูปนะครับ ก็จะแตกต่างไป นะครับจะเป็นลักษณะของ ศิลปะรัตนโกสินทร์นะ เขาสร้างตามลักษณะของยุคนั้นๆอยู่แล้วนะครับศิลปะ มันแยกแยะไม่ยากนะครับ ส่วนสมเด็จท่านเนี่ยฉลาดมากๆเลย นะครับ พระที่สมเด็จท่านสร้างเนี่ยคือ ท่านจะแฝงเรื่องราวไว้ในองค์พระเลยนะครับ แฝงเรื่องราวไว้เลยนะครับต่อให้ไม่มีคำบรรยายอะไรในองค์พระเราก็สามารถไล่แล้วก็รู้เหตุการณ์ได้เลยนะครับเพราะว่าท่านแฝงไว้ให้แล้วแฝงเรื่องราวไว้ให้ในองค์พระหมดเลยนะครับ ยุคไหนยุคไหนยุคไหน โอเคนะครับ สี่แบบแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดู เดี๋ยวให้ดู พระที่ออกมาจากกรุอีกครั้งหนึ่งนะ สมเด็จวัดระฆังนะครับ นี่ เห็นไหมครับนี่คือจักรพรรดิเห็นไหมออกมาจากกรุในพระบรมมหาราชวังครับเนี่ยองค์เนี้ย ดูแล้วสวยกริบเลย ลึกเก่าสวย ครบเครื่องครบสูตรและมวลสารเนี่ย เยอะเป็นพิเศษเลยนะครับแต่ว่าเราต้องส่องไปนะ ส่องเข้าไป นะครับถึงจะเจอ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ โอเคนะ นี่ประมาณนี้ครับ แล้วก็ย้อนยุค100 ปีเนี่ย อนุสรณ์100 ปีเนี่ยเขาก็สร้างตามแบบของเดิมนี้นะครับ แต่ความสวยงามก็จะสู้ของเดิมไม่ได้นะครับ แต่เขาก็ยังรักษาศิลปะ เดิมของสมเด็จท่านไว้นะเดี๋ยวผมไปดู เนี่ยสมเด็จ100 ปีเนี่ย เห็นไหมฮะเราก็พยายามสร้างตามของเดิม เนี่ย โอเคนะครับ คลิปเนี้ยเอาไม่ยาวมากนะ คลิปหน้าแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ แวดวงพระเครื่องให้ในยุค 5G นี่นะ ให้ดู เต็มฟอร์มอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้พอทุกท่านได้เห็นอย่างนี้แล้วก็ สามารถที่จะแยกแยะได้แล้วนะครับอย่างน้อยก็ เป็นภูมิคุ้มกันนะครับ ให้กับตัวเราเองนะ เน้นย้ำไว้ตลอดนะครับว่าสมเด็จระฆังนั้นมีความสวยงามมากๆสวยงามมากๆครับ โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ สำหรับ วันนี้ สวัสดีครับ